สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินจะพาไปชมควันหลงหลังพิธีรับรางวัลเหรียญทองแดงของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยค่ะ มีช็อตสุดประทับใจมากๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน โดยสตาฟชาวจีนนะคะ ที่เป็น FC ตัวยงของบุมบิมเลย เดินเข้ามาหาบุมบิมนะคะ หลังรับรางวัลเสร็จค่ะ บุมบิมของเรานะคะก็น่ารักมากผายมือนะคะ ให้แฟนคลับคนนี้กอดและพูดคุยนิดหน่อยค่ะ แฟนคลับคนนี้นะคะ ปล่อยโฮเลยที่ได้เจอบุ๋มบิ๋มอีกทั้งยังตั้งใจเขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเอง มามอบให้บุ๋มบิ๋มด้วย เหมือนจะเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนปลื้มปิ่มหัวใจมากที่มีคนรักน้องขนาดนี้ และไม่ใช่แค่แฟนคลับชาวจีนเท่านั้นนะคะ ขนาดนักกีฬาทีมชาติด้วยกันยังปลื้มบุ๋มบิ๋มเลย ทั้งหนุ่มคนนี้ค่ะนักกีฬานะคะพายเรือทีมชาติไทย จะบอกว่าปลื้มบุ๋มบิ๋มมากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ เห็นดูการแข่งขันตลอดเลย รวมถึงเมื่อปีที่แล้วนะคะ บิวภูริพลนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทย ก็เคยให้สัมภาษณ์ขณะไปงานเลี้ยงต้อนรับ ที่ทำเนียบรัฐบาลจัดให้นักกีฬาว่าปลื้มพี่บุ๋มบิ๋มซะด้วยปลื้มขนาดไหนไปดูกันเลย
ฉลองที่ทำเนียบวันนี้ได้เจอนักกีฬาพี่ๆหลายคนเลยมีประทับใจใครเป็นพิเศษไหม
ก็ประทับใจก็จะมีพี่บุ๋มบิ๋มครับนักนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย
ครับ เจอพี่บุ๋มบิ๋มยังครับ
เจอเรียบร้อยครับ
โอเคครับมีมีพูดอะไรกับพี่บุ๋มบิ๋มไหมได้เจอกัน
ก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรเลยครับแต่แค่ถ่ายรูปเฉยๆครับ
อ่า ชอบชอบเขาเพราะอะไรชอบตรงไหนครับ
ก็เก่งแล้วก็พี่ก็น่ารักด้วยครับ
อ่ามี
ก็ ก็อยากจะ
เป็นไงบ้างคะ แมวน้อยของเราเนี่ยทั้งเก่งทั้งฮอต มีแฟนคลับต่างชาติหลายคน ไปเล่นที่ไหนนะคะ ก็มีแต่คนขอถ่ายรูปนักกีฬาด้วยกันเนี่ยยังปลื้มเลย ปลื้มปิ่มค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนใช้กันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ